นี่คือช่วงจังหวะของการเดินนะครับของสุภาพสตรีนะครับ ทำความเคารพนะครับที่จุดทำความเคารพจุดที่หนึ่ง หลังจากนั้นก็สืบเท้าซ้ายขวาชิดซ้ายขวาชิด ซ้ายขวาชิด ซ้าย ขวา ชิด ทำความเคารพนะครับ ซ้ายขวาชิด ซ้ายขวาชิดเหมือนกันนะครับซ้ายขวาทำความเคารพจุดที่สองเห็นว่าต้องสืบเท้าขวาออกไปแล้วถอนสายบัวจังหวะเดียวกันนะครับ ดูลักษณะตัวตรงมือไม่แกว่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เดินไปช่วงจังหวะของการรับปริญญาบัตรนะครับ ซ้ายชิด ซ้าย ชิด ซ้าย ชิด สังเกตจะใช้ทีนะครับซ้ายชิด ซ้ายชิด ซ้ายชิดซ้ายชิดซ้ายชิด จะไปรับใบปริญญาบัตรถอยเฉียงประมาณสี่สิบห้าองศาประมาณ สามถึงสี่ ก้าวสุภาพสตรีก็ถอนสายบัวและหมุนขวาลงจากเวที